สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาหาเลาะทุ่งตึกสะดุ้งคือเก่าล่ะครับมื้อคืนฝนตกแฮงหลายพี่น้อง ได้สะดุ้งออกมาก็แล่นออกมาจากกลางผิดกลางถือครับ เมียก็จ่มพ่อเมียพี่น้องไปครับ ไปลุ้นนำกันเลยครับ
อ๋อ
ว้าโถ
มึงอย่าไปใส่
โอ้ตรงอยู่พุ่นบ่
มึงอย่าลง มึงอย่าลงคลองเด้อ เอ้ยมาบางยาน
วางยาครับ
แม่ว่า บางอย่างนี้คอยมันข้าวเดียวนึงแก้แบบมา
ข้าวเดียว คุณน่ะ <laughs> ไม่หยังอยู่นี่ไม่หยังอยู่นี่
ถึงมองบางคนมาได้เพื่อนเดียวแล้ว
ป๊าดโถ
เพื่อนลงยางนะแต่เพื่อน
แห้ง แห้งหลายบ่
จากเออ
จะตักง่ายอยู่ไหมเหรอ
ผู้ผู้เฮ็ดเป็นมันก็จั่งซั้นล่ะ ผู้มืออาชีพ
เอ้ยมันเป็นมันก็เป็นกิ๊กเรือนะ อ่า
เต็มที่ เป็นบ่น้อยก็ยก พู้นน่ะ <laughs>
ก็ถือว่า
ปลากำลังแล่น
มึงตั้งกระดุมบ่ปิ
ก็เป็นยังหนูมันเป็นยังไง
ไปเฮียงคือกัน
นะ พู้นน่ะ ป๊าดโถ
น้ำไหลหันกูกระดุมนี่หันกู
มาแล้วบ่
มันมาตลอด
โอ้ย ป๊าดแฮ่งถืกคัก <laughs> ตัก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  ป๊าด
อิ่มหน่อยนึงพู้นแหล้ว
เว้ย โอ้พี่น้อง ถืกทุกบาทครับ
เตรียม กระดูก เนาะ
โอ้เต้นดงแดงดงแดงเนี่ย
ไหล
โอ้พู้นน่ะ
แดดคือคือแดดมาพูดเอาไว้
พู้นน่ะอ้าย โอ้ย
แต่มันเป็นถือกันหรอก
เสียกขาดเสียกขาด
<laughs> ตายแล้วเสียขาดแล้วบัดนี้หนัก
นะ โอ้ค่ะ
หนักแห้งจนเสียขาด
ว่าอยู่เสียกมันหลัง
นี่ แตกจวดๆคือกันนะ <laughs> เอาจากภาค โอ้
คนแก่ ไปตึกไสก็บ่มีถือเด้อ ปลา
น้อยเดะเนาะสิไปถือก อั่น คือจั่งซี้เนาะ
ขนาดไปอ้อมที่อ้อมแดนมันบ่มีหม้องถือปลาเลย
หามันลึกเนาะ
ปลา อืม ถูกทุกบาท
ฝนตกก็ได้กินส้มปลาน้อยดอกว่าซั่น
<laughs>
เพราะว่าอันบ่พลาดคันฝนตกแรงอยู่นี่ค่ะ คันฮอดยามนี่
ตลอดเนาะ
ไม่เห็นเสาเนาะเอ๊ะผมก็นอนไม่เห็น
โอ้ย
มันน้ำอยากตื้นแน่
เต้นโด่งโด่งคือกันล่ะเว้ย
ลุกแล้ว
แสดงว่ามันหลั่งขึ้นไปก็สิหลายแล้วเนาะ แต่มื้อคืนนี้เนาะ
มันบ่ขึ้นได้มันคืนค่ะ
แม่นบ่
เออมาตึกรอดบ่ถือก
อืม ซุมปลาน้อยนี่มันก็สิแล่น แล่นกลางวันบ่
อืม
แล่นกลางวัน
ยาม คันสะลุ่มแกล้งออกมานี่ถือก
เอ
ยกบ่ได้ก็บ่ถือกบ่คืนค่ะ
อ เออ บ่คือปลาใหญ่อะเนาะ
อืม
อู้ย เต้น เต้นจากฟากคือกันล่ะเว้ย
หอยมันกินว่าไม่มันออกก็
มาบ่คนกวน มาคือเก่า ป๊าดโถบัดนี้ แฮ่งคัก แฮ่งคัก
มันได้ขึ้นมันบ่ยาก
บ่ย้านฮอดคนเลยถ้าเพิ่นสิขึ้นมา
แดงจึ้งๆเห็นบ่
โอ้ย แตกสวดสวด แตกสวดสวด นี่ม่วนคือกัน ปลาซิวก็ดย โอ้ พี่น้องเอ้ย <laughs>
หน่อยพออีหน่อย
พู้นทางพู้นก็ดย โอ้ พู้นน่ะ โอ้ เต้นจากภาค
เอาหรอปะ ทำไม
เออ เอาแบบนี้มันจั่งค่อยง่าย เทเอาเลย
ข้าวอ่อนค่ะนะ มันวนแฮงบ่ค่อยนั่น
กินเขาก่อน
คุณอ่ะอุ้ยขึ้นเป็นติ่มหน่วยเลยนี่ละ
พูดน่ะพูดน่ะ
อยู่ขอบขอบแห้งหลาย
ป้าโตอยู่น้ำขอบพุ่น ป้า พูดน่ะพูดน่ะ อุ้ยพี่น้อง
ขอบ
มวนเป็นมวน
มวนเป็นมวน
กล้ามมันแบบ
มวนเป็นมวน บ่ได้มวนมาแบบนี้โดนแล้ว อัดอั้นมาโดนแล้วครับ ปลาแถวนี้เห็นบ่ค่อยมี แถวบ้านเฮาบ่ค่อยมี
คนอื่นบ่มีแล้ว
อืมบ่บ่มีแล้วมีแต่หม้องนี้ล่ะหม้องเด็ดเลยหม้องปลาซิวนี่ หม้องปลาซิวต้องยกให้หม้องนี้เลยหม้องปลาน้อย พู้นน่ะ อื
กำลัง
มพู้นน่ะ
กำลังมา
คู่กันเลยคู่กันเลยกำลังมา
มวนเป็นมวน ปลากำลังมา
กำลังมา
มวนเป็นมวนเลย
กำลังลง
น้อยก็เอาแล้ว
พู้นน่ะพี่น้องเอ้ยแป๊บเดียวครับ ยกเทยกเทตักเอาเลย ซ้ำตักเอาเลยเดี๋ยวนี้ พูดน่ะ
ก็ต้องถามดอก
โอ้ยขอน ขอนกันสิไหลลงบ่ขอน
เออ
ต้อง
ขอน
ทวนเนาะ
ถามดอกมันมาอยู่แล้ว
ขอนกับหมื่นครับ หมื่นหมื่น
หินมันมาก็ใส่เหลือน้อย
อืม
รัก ทางลงมาบ่
น้ำมันต้นแห้งกว่าเก่ามันเลยทางหินมา
เล่นกับ
อืม
อ่อนปลา ตักใส่ถังใส่หลายยิ่งสนาม
เออ
อยู่น้ำฟัง มันไหลถึงน้ำฟังบึก
ไหลวื่นๆขึ้นนำฝั่งนั่นแหละ อืมเต้นโด่งๆ
มันงดมันก็งดได้ ถือว่าหลายแน่ที่งด
อืม
นั่นก็ชุดก้อนน่ะตึกปลาซิวหางแดงเนาะ สามสี่บาทยังถือโตนึงอยู่เสย
<laughs> ปลาซิวหางแดงซื่อๆก็ได้ติ
โอ้ ยเนาะสุดดอก
<laughs>
ยืนเบิ่งเขาซื้อยังซื้อปลาซิวหางแดงมาจะเศร้าพันในพ่อหมกอยู่
มันใหญ่กับเสือกซ้ำปลาขาวเอาไปได้
เอาครับ
ใช่เหรอ
ตัวมันใหญ่ค่ะ
ขาสะดุ้งเพิ่นก็เฮ็ดง่ายง่าย
ถือว่าหลาย
ฟันเอางาไม้นำหมู่นี้ล่ะเฮ็ดเอาโลด ครับ <laughs>
เจ้าเอาต้นนี้ยังวายบ่
เออบ่บ่แม่น
ขา
เอียงหน้าเอียงหลังอยู่
อาจารย์บ่
<laughs> สะดุ้งเพิ่นก็เลย
ตอนนี้ให้ถือ
ครับ ถือคือเก่ามันบัดมันสิหมาน
อืม
บ่ต้องเกี่ยงอุปกรณ์นะมันสิหมานได้คือเก่า
ปลาจะถืออยู่ตรงไหนถือเบิด
อืม แม่นแม่นความตายว่า
ตัวนี้ก็บ่ถือคำบ่มีบ่
เออ บัดมันสิถูกเฮ็ดจั่งใดก็ถูกดอก <laughs> สะดุ้งขาห่างๆเซๆก็ถูกคือเก่าครับ <laughs> แตกแล้วทางหนึ่งอีกทางหนึ่งพู้น พู้นน่ะ โอ้ย บ่มีเวลาไปเปลี่ยน ยากคือตาเห็นนี่แหละพี่น้องเอ้ยสาวไวๆอยู่ <laughs> พู้นน่ะ อุ้ย อุ้ยบาดนี้ พู้นน่ะโอ้บาดนี่แหม เต้นพากๆบาดเพิ่นขึ้นมาหั่น โอ้ย ครับเท เทเอาเลย
ปวดปวด
แตกสวดๆ
นี่คือเห็นเลย ที่ดินมันมีมาหน่อย
อืมเต้นดงๆพี่น้อง ถืกทุกบาทครับ ถืกทุกบาท ครับ เต็มคุล่ะ
ปิ่นโตเอามาคนละเฮียนเดี๋ยวยังมามานะค่ะ
อันนี้ถังสี ปิ่นโตคนละเรือนบ่แต่ว่าคือคือกันนี่ล่ะ
เออ
บ่แม่นซื้อร้านเดียวกันบ่ เออปิ่นโตมาตักครับ
โตคนละเฮียนเดี๋ยวยังว่านั่นกันอยู่ซื้อกันอยู่ จับปิ่นโตได้ก็มาตัว
<laughs> มาสิไปวัดบ่ไปซ้ำบ่ <laughs> เปลี่ยนแผน
ไปแล้ววัดก็ได้
ไปมาแล้ว
ไอ้ที่มีโทรมาชวนข่อยไปไป ไปหาลองกินลงทานถูกไหม
ไปเด้อสวย
เนาะได้แล้วก๋วยเตี๋ยวมาละเอา ว่า ไปอันเอาหน่อไม้อันนั้นไป เฮ็ดแนวกินซอยเฮ็ดลงเพลลงเช้าจังหัน
ให้เจ้าแข่งสารพันอยู่บ่
เออ
แข่งแม่เลยเขาบอก เขาแข่งระเบิดเยาว่า
ทันได้แข่งดอก
โอ้จักหน่อยพุ่นละ
สิบ่พุ่นบ่สิบ่เลาะเที่ยงพุ่นบ่
กินข้าวแล้วตอนบ่าย
ได้อยู่บ่ไป
ข้าว
เออแข่งสารพัน
เบิ่ง
กินข้าวแล้วพุ่นละ
สารพันบ้านน้องฮีหั่นน่ะ <laughs> มาวันนี้มาสี่คน
คน
สารพันบ้านใดก็บ่ว่าว่ามาแต่บ้านน้องฮีน่ะ <laughs>
เด็กก็มา ยายกินได้สามคน
เออยายเนี่ยสี่คนบ่สามสี่คน
ที่อันนั้นพร้อมบ่
แข่งรับกันเนาะ
อือ
นี่สาม ที่ได้ถึง
พ่วงอยู่บ่
แม่พ่วงไหน
พ่วงมาบ่
เออ ยายพ่วงผู้หนึ่ง
เออเหรอไม่พ่วงเหรอคนนึง พ่วงไหนเยว่า
พ่วงพูดแล้ว
ในบ้านบุบ่
เออ บ่ค่อยหลาย ทางนี้บ่ค่อยมีหลาย
อืม
แหล่มาแก้ว
ตกมาโลดคิดว่าเที่ยนี้มันสงสัยมันก็สิเซาแล้วมั้งมันสิสั่งสิลาเราแล้วบ่จักล่ะ
นะ
ร้องอยู่หลายมื้อล่ะ
ไม่มีแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้กินข้าวแล้วนะ
ฮ้วยเราได้กินอยู่ดอกบ่ต้องไปย้านแต่ว่าทางอื่นนั่นติ
น้ำแข็งก็เลย
เราต้องห้วยมาอยู่เรื่อยอยู่นั่นล่ะ
ทั้งเฮากับ พอๆกันนั่นล่ะ
อืม
แต่ว่าทั้งเฮาส่ำนี้ทั้งอื่นกว่านี้
อยากงดแหน่ล่ะบ่
งดแล้วก็ปัดกินซื้อมาบัดนี้ เอาไปจักหน่อยก็กิน
หรือว่ามันอยู่ในถังเราหมดแล้ว <laughs>
แล้วเดี๋ยว ค่ะ
เฮ็ดสมกันน้อยเลยเขากินก็เขาอยาก ไปซื้อน้ำมันน้อยมาให้สะพักอีกคู่นึง
ว่าคุณไม่ดีเลยค่ะ
นี่มาแล้ว
คนมาแล้ว
ก็มาอีกแล้ว อืมก็มาแล้ว อืม
กูด่า แต่ที่ด้วย
ตัดออก
ไปย่าไปเท่าขาแล้วเนาะก็ไว้ทั้งข้างหั่นล่ะ
กระดุมยายสุกเด้อขากระดุมขั้นกระดุมยายสุก
มานี่นะก็จะไปตั้งแล้วให้ผมเบิ่งเนาะ
นี่เลยนี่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 
ข่าวมันเดียวอยู่ เขาต้องตัดขา
นั่นน่ะเออนั่นน่ะ จะไป
ตัดขาก็เจ้าทีมเลยของพระเจ้า
มันคาบบ่ได้ก็อยากคาบบ่เฮ้อ โอ้
สร้างย่างเดียว
ลายเป็นลายเบ้าลายเด้าลาย
เอาไป
มันจะ
สร้างแล้วไปไปยกซะไปจุเมื่อ
น่ะ
ไปไปยก
นี่นี่นี่มันงานอยู่นี่นี่เอาอยู่นี่
เจ้าฮะลุก
ไปสิยกติ
ลูกลูกไอ้น้อยเออนี่
ไปเจ้าเลยดิ คอยพ่อให้ยก
เบิ้งกูเอาเต็มคู่ก่อน
เต็มกระคู่แล้วก็เมื่อ
พวกที่เต็มคู่อยู่นี่
นี่ล่ะ
นั่นละนั่นละมันถูกต้องแล้ว
อู้ยกกันดี
นั่นละนั่นละ
มาบาดมา
อ่าเห็นบ่เสื้อบ่หรอ ไป เอาขนาด
ไม่มาสามคนไม่มาสามคน
อ่าเห็นบ่เสื้อบ่
ครับ
ไม่มาสามด้วย
ปลากำลังถือแห้งสวยแห้งถือแดดออกครับปลาน้อยจะเริ่มไหล
เอาเปิ้ลนะ ไปเปิ้ลไม้ไป
อืม
ไม่ทำอะไร
เราใหม่
เยบ้านมา ขาเยบ้าน
ของข้าว จะเอาคนรถที่อยู่แล้วออกไป
ข้าว
รถย่านั่นเด้อจะตีน้ำเด้อลูกเด้อจะตีลูก ตลอด
พี่น้องเอ้ย จักมีหยังดอกยุงยางยุงยางให้เฮียนขั้วนี่
บาสข่าวบาสข่าว
เต็มคุแล้วผู้หนึ่งเอาเมื่อไว้แล้วมันสิเน่าครับเต็มคุแล้ว
ยกเร็วๆยกช้าๆไม่ไหวแน่สะดวก
เราเห็นเห็นเปรียวอู้เห็นบ่
ยกกับพ่ออันนั้น เราศูนย์เราบ่ได้ดังใจ
ไม่ได้ตั้งใจเล่า
เออไม่ได้ดังใจแล้ว
ยกเวิร์ดขึ้นโลดมาสโลอยู่หันเนาะวะ
เออ ใจสิขาด
คนถือละน้อย โตขึ้น
เจ้าเจ้ายกมาได้ของเจ้ามันเต้นลงเบิดถุงเจ้ามันบ่นั่นเนาะ
ฮะ
มันบ่อันนี้นะมันบ่ตรงบ่ลงเออมันบ่ตรงลงกันไหน
มันมันแจงแรง เดี๋ยวก็ถือกดอก
เออ
มันถือกน้ำไปขามันก็ ก้อนมันก็ถือกดอก
โมได้เอาเก้าอี้มานางมา
นั่งขี่เลยได้เฮาเห็นบน
ค้างบัว
ก็เอาเขากลางทำแม่บานนี่คาบไว้ทำแม่บานนี่ ขั้นสะดุ้งกัน
ค่ะไป
คาบไว้ฮะ
ว้ายอยากภาพอยู่มันไม่มีมองภาพ
คาบไว้ให้มันมีแนวคือตัว
ตายแล้ว นี่กระดุมเฮ็ดยัง ภาพตะขากระดุมเขาอะ
คาบตะขาอยู่หัน
ไม่ไปนอนนี่
ไม่ไอ้บาดเอามานั่ง
จักถือกว่าถือกดิแต่ละมือได้คาบขาสะดุ้งกัน <laughs> พอแห้งดิ ขั้นสะดุ้งเนาะว่าเป็นขา อาศัยคาบตะขาสะดุ้งนี่แหละพ่อก็พอแห้งแล้ว
พอ
หาไม่มา
เอายกทางพี่น่ะมันเข้ามาแล้วฮะ
เออยกไปข้างนั้นมันเด็ดท้องแล้วมันเห็นตัวปลา
พูดน่ะ เอายกเอายกเอาหัน
ไอ้กินน้ำข้างกระดุมนี่ละโทษแล้ว
ยังเกาะ
ไอ้กินน้ำข้าง
หากินน้ำขั้นสะดุ้ง หัวว่าทำการบ้าน หากินน้ำขั้นสะดุ้งเอาพี่น้องเอ้ย
ดูไปดูมากกับพ่อเลยพี่
โอ้ย
พ่อเมียข้อยมักไปยกสะดุ้งล่ะแหม
มันได้ถูได้ไถ
ไอ้กินน้ำคันกระดุมนี่ละว่า
หากินน้ำขั้นเอา
เขาเอามาคอยไม่ได้บอกหรอก
เออ
เอามาแม่เด้ว้าว
พูดหน้าพูดหน้า
ถูไถได้บ่
เบ้าเหรียญแบงท่านละพี่น้องเอ้ย มันบอกเลยนะเอายกยกยก เข้าแล้วฮัน พูดน่ะ เอาบาทแล้วซ้ำนั่นนะห้วยพูดน่ะ
นั่นขี้กระเดือน
ถือตลอดครับ
ว้ายมีทางกระเดือนบอกไว้เปิด
นี่กำลังแต่งหมองย่างคักเลยบาทเนาะ
พูดทะเลงัวและคอนด้า
งูอนาคอนดาล่ะ
งัวและคอนโด
น่าจะบุ
เดเดเดเรื่อยแหละ
อย่าใส่เกลือมันหอนเลย
อืม
ใส่หน่อยเลย
เปลี่ยนดงเดงดงเดงพี่น้องเลย แตกสวดเอื้อนแล้วเว้ย
อ๋อที่ผม
นั่งตั้ง
โอ้ไปเที่ยวว่าเขา
แม่แม่แม่คุณน่า
คุณน่ะ
เวลาขนาดให้เลยว่าตาย
โอ้ย
โหลดเนี่ย อุ้ยตอนหอยมาตึกที่แรกๆนะบาทละถ้วยไงเนาะ ถึงจะลิ้นคนละไง
เนี่ยกี่ก็ปลาละถวยนี่แล้ว
ตะกี้วะ
แม่นแล้วตะกี้
โอ้ยห้ากระตัว
ไม่เห็นตรงไว้เลย
คุณน่ะโอ้
โอ้ย
ยกโซโล่หลายคือละวาแล้วมันบ่ถือ
ยกตะลู
ปลามันโดดหนีก่อน
โอ้บ่ถือแล้วลูก
ตามออกก็ทันหน่อย
กลับมาอยู่ ถ้าเอามาได้เลยไปติด นั่น ยกขึ้น
ปาดโธ่บาดนี้ คือเต้นโดงเดงโดงเดงแท้
ตะกี้ปลาซิวก็ตัวใหญ่เนาะ ปลาขาว
โอ้เต็ม
สำหรับคลิปนี้ก็ขออำลาพาจากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ครับเช่นเคยพี่ครับพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้นำแน่นะครับเนาะไว้คลิปหน้าพ้อกันครับ สุขใดที่เป็นสุขประเสริฐพรอันใดที่เป็นพรเลิศก็ขอให้บังเกิดกับพี่น้อง เอฟ ซี สะดุ้งลั่นทุ่งเมิดสุผู้สุคนนะครับเนาะสวัสดีครับ